อาบน้ำมาชื่นใจแล้ว อันความสดชื่นจากน้ำใจชื่นหัวใจมากกว่านั้น ดื่มน้ำเย็นสดชื่นกายสดชื่นใจ แต่น้ำใจที่คนใจดีมีเมตตาให้มาสดชื่นมากกว่านั้น น้ำใจเป็นความดีที่ดีงามมาจากใจที่งดงามของคนใจดีมีเมตตา เมืองไทยเป็นเมืองพุทธมีแต่คนใจดียิ้มสยามออกมาจากใจ เกิดเป็นคนไทยชอบช่วยเหลือแบ่งปันเป็นนิสัยที่ดีงามที่ออกมาจากใจคนทั้งโลกรู้ว่าคนไทยเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนใจดีใจงามยิ้มง่ายเปิดเผยจริงใจ ไม่ว่าอยู่แห่งหนไม่เจอคนไทยสบายใจได้เลย คนไทยชอบเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ภาวนา ชอบทำบุญทำทานพระสงฆ์ออกข้าเจ้าอยู่ไหน ถ้าเป็นคนไทยปู่ย่าตายายสอนให้ทำบุญ แม้วัดไทยอยู่ในต่างแดนก็ไม่ขาดแคลนคนไทยเปี่ยมน้ำใจ ไม่ว่าวัดอยู่ในประเทศไหน วัดขาดเหลืออะไรก็ร่วมใจมาช่วยกัน โลกนี้มีความสุขขึ้นมากมายเพราะรอยยิ้มคนไทยสนุกได้ทุกที่ขยันทำมาหากิน ไม่ว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ดิ้นรนกันไป คนไทยหัวใจกตัญญูใจดีเลี้ยงดูพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในโลกนี้ใครทำดีกับคนไทย คนไทยตอบแทนให้หลายเท่าทับทวี ในโลกนี้ใครก็รู้ว่าคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจ ยิ่งถ้าเป็นเด็กวัดเด็กธรรมกายน้ำใจเหลือเฟือใจดีใจบุญใจงามเดินสายบุญตามทางองค์สมเด็จพระสัมมา ใครๆก็รู้กันทั่วไปว่าวัดคนธรรมกายมีชื่อเรื่องความดี แม้วัดไทยในต่างแดน วัดไทยทั่วโลกมีมากมาย ทุกวัดก็รู้แต่คนไทยใจดีสร้างกันมา คนวัดพระธรรมกายเบอร์ลินน่ารักใจบุญสร้างวัดกันมาให้ได้พึ่งพิงได้อาศัย ได้สร้างบุญบารมี ทุกคนใจดีมากมาย ขอบคุณมากนะที่ใจดีห่วงใยตลอดมา ไม่ว่าขาดอะไร พวกท่านก็ช่วยได้ตลอดมา ความดีนี้จะอยู่ในจิตใจ จะรักทุกคนตลอดไปซาบซึ้งใจจังเลย คนไทยใจดีมีน้ำใจ ชอบทำบุญแบ่งปันสร้างบุญร่วมกันที่วัดพระธรรมกายเบอร์ลิน คนยิ้มง่ายจริงใจสายบุญหัวใจงดงามเสมอ ขอบคุณทุกคนด้วยใจ จะจดจำเอาไว้ทุกบุญคุณความดี
กีวีมั่ง แตงโมมั่ง อุ้ยมีแตงโมนะปัด
เออเก็บไปเถอะเดี๋ยวพี่ไปแบ่งให้เจี๊ยบมันด้วย
หญ้าไม่ค่อยสวย
อืม
ไม่มีใหม่ๆ
เหรอ
แล้วไอ้ที่สีเขียวๆมันคืออะไรหลวงพี่
ก็ปุ๋ยแบบบำรุงรากบำรุงอะไรทั่วๆไปนี่แหละบำรุงต้นบำรุงราก มันมันมันไวดีไง
ไม่ถูก
ปีที่แล้วใส่มันโตเร็วมากเลยนะ
เหรอ
อืมไปกินเป็นดอกแล้วเนี่ยหลวงพี่เนี่ย
อืม
ถึงเดือนตุลา
ใส่ไปให้หมดเลยให้หมดให้หมดนั้นนะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เก็บใส่กระถินเราเนี่ยแหละ
อืม ใส่ใส่ไปเลยให้หมด
ลึกไหม
อืม
เป็นต้นใหญ่
อืมอืม ไม่มีใครเก็บไปกินเลยแอปเปิลดกเต็ม
เดี๋ยวโยมจะเก็บอยู่หลวงพี่อร่อยนะเนี่ย
เออเก็บไป เก็บไปกินกับน้ำพริกอร่อยนะ ไม่ไม่เก็บไปกินอ่ะ
ที่บ้านกันนี่เลยมีต้นหนึ่งต้นหนึ่งมีต้นหนึ่ง
มันเยอะเกินนู่น โหมันเต็มต้นเลย
ไม่มีใครดองเหรอปกติไม่มีคนดอง
อืม
พี่นาเหรอดองปีที่แล้วหรือว่าใครดองคะป้าสุดานี่ดองใช่ไหม
ดีแล้วมันจะสีแห้งมากไป ดี